ฉันคือเสียงจากความว่าง เป็นเสียงที่มาจากจิตวิญญาณภายในของเธอ บนเส้นทางการตื่นรู้ เมื่อ 2,500 กว่าปีที่ผ่านมามีมหาบุรุษผู้หนึ่งที่ใช้ชีวิตเข้าแลกในการแสวงหาทางเพื่อการหลุดพ้นจากทุกข์ และเมื่อพบทางแล้วท่านก็ยังใช้เวลาที่เหลือของชีวิตในการชี้ทางให้คนทั้งหลายได้พบทางหลุดพ้นเช่นเดียวกับท่าน ท่านคือพระพุทธเจ้าผู้มีความเมตตาและกรุณาต่อทุกดวงจิต และถือว่าเป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ที่สุด และเราจะมาร่วมกันปฏิบัติบูชา คุณพระพุทธเจ้า ด้วยการทำสมาธิพร้อมกับพิจารณาธรรมเพื่อเน้นให้ผู้ภาวนาน้อมใจสู่การรู้แจ้งด้วยตนเองตามหลักแห่งเอหิปัสสิโก เชิญท่านจงมาดูเถิด โดยวันนี้จะใช้หัวข้อ สมาธิ เพราะการทำสมาธิภาวนาคือการหวนกลับสู่จิตดั้งเดิมที่ไม่วุ่นไม่ขุ่นและไม่ขาดจากธรรม เป็นการขัดเกลาจิตให้บริสุทธิ์ ให้จิตของท่านได้คลี่คลายเข้าสู่ความสงบอย่างลึก และเป็นธรรมชาติ บทนำสมาธิคืนสู่จิตแท้ ข้าพเจ้าขอ หยุด ทุกความคิด ทุกความอยาก ทุกความกังวล ข้าพเจ้าน้อมจิต กลับสู่ปัจจุบัน ลมหายใจเข้า ข้ารู้ ลมหายใจออก ข้ารู้ ข้าพเจ้าไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไร ไม่ต้องควบคุมอะไร เพียงแค่รู้ อย่างเบาอย่างว่าง ความนิ่งไม่ได้อยู่ที่ข้างนอก แต่อยู่ที่การไม่ไปกับสิ่งใด ข้าพเจ้าค่อยๆ ถอยจากเสียง ถอยจากภาพ ถอยจากความคิด กลับมาอยู่กับจิต อย่างรู้อย่างนิ่งอย่างเปิด หากมีสิ่งใดผ่านเข้ามา ข้าพเจ้ารู้แล้ววาง หากมีอารมณ์ใดปรากฏ ข้าพเจ้ารับรู้โดยไม่เป็นมัน ข้าพเจ้าภาวนา ให้จิตนี้ได้รู้จักตนเอง ไม่ใช่ผ่านคำ แต่ผ่านความเงียบอันตื่นรู้ จากนี้ไป ขอให้จิตนี้พัก และดำรงอยู่กับความเป็นจริง ด้วยใจนี้ข้าขอน้อมรับธรรม และขอเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ต่อไปให้ทำสมาธิ5 นาที จะใช้คำภาวนาเช่นพุทโธ หรือเฝ้าดูลมหายใจก็ได้ บทแผ่เมตตา ข้าขอแผ่เมตตา แด่ตนเอง ขอให้ข้ามีความสุขปลอดภัยปราศจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าเข้มแข็งอ่อนโยนและยอมรับตนเองอย่างแท้จริง ขอให้ข้าได้อยู่ในความรักความเมตตาและแสงแห่งธรรม ข้าขอแผ่เมตตา แด่บุคคลที่ข้ารัก ขอให้เขาเหล่านั้นมีความสุข มีสุขภาพแข็งแรง ขอให้เขาเป็นอิสระจากความกลัวความเศร้าและความทุกข์ ขอให้เขาได้พบหนทางที่ดีงามในชีวิต ข้าขอแผ่เมตตา แด่ผู้ที่เป็นกลางและแม้แต่ผู้ที่ไม่เป็นมิตรต่อข้า ขอให้เขาเหล่านั้นมีจิตใจสงบปลอดภัยและเป็นอิสระจากความทุกข์ ขอให้พวกเขาได้สัมผัสความรักแท้ในหัวใจตนเอง และรู้จักให้อภัยทั้งต่อตนเองและผู้อื่น ข้าขอแผ่เมตตา แด่สรรพสัตว์ทั้งปวงในทุกภพภูมิ ขอให้สัตว์ทั้งหลายมีความสุขมีอิสระ ขอให้สัตว์ทั้งหลายหลุดพ้นจากวัฏฏะแห่งความหลงและความทุกข์ ขอให้ทุกชีวิตเป็นอิสระจากอัตตาและกลับคืนสู่แสงเดิมแห่งตน และในที่สุด ขอให้แสงแห่งเมตตานี้ย้อนคืนกลับมาหล่อเลี้ยงหัวใจข้า ขอให้ข้ากลายเป็นแสงเล็กๆ ที่ช่วยปลุกแสงในผู้อื่นต่อไป